สวัสดีครับเด็กๆครูตาลเองนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว สองสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เด็กๆเต้นกันสนุกใช่ไหมครับ แต่สัปดาห์นี้ครูตาลก็จะมีกิจกรรมพละศึกษานะครับ ไม่ใช่เป็นการเต้นนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกการวิ่งเก็บของ เล่นกันนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ครูตาลเตรียมมาวันนี้นะครับ ในส่วนของครูตาลก็จะมี ลูกบอลสีนะครับ แล้วก็มีตะกร้านะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ในการที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับสำหรับในส่วนของเด็กๆนะครับ อาจจะใช้ของเล่นเข้ามาแทนลูกบอลสีนะครับ ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตะกร้านะครับ ที่เราต้องใช้อีกอย่างหนึ่งหรือกล่องอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมที่หนึ่งกันเลยนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งของเราเดี๋ยวนะครับครูตาลก็จะให้เด็กๆนะครับ วิ่งไปเก็บของนะครับ หรือของเล่นที่อยู่ด้านหน้านะครับสามชิ้นมาใส่ในตะกร้าตรงนี้นะครับ ให้เด็กพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ สามครับ ง่ายไหมครับเด็กๆครับ สำหรับกิจกรรมที่สองนะครับครูตาลอยากให้เด็กนะครับ วิ่งไปเก็บของเล่นนะครับ แต่รอบนี้ครูตาลอยากให้เด็กนะครับ แยกสีของของเล่นนะครับ เด็กๆมีสีอะไรนะครับ ก็ให้แยกออกมาเป็นสีนั้นเลย นะครับ ส่วนสำหรับของครูตาลก็จะมีอยู่ด้วยกันสามสีก็คือสีเหลือง สีเขียวแล้วก็สีฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ว่าเป็นยังไง ไปกันเลยครับ สีเหลืองครับ ฟ้าครับ เขียวครับ โอเค ของคุณตาก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สำหรับสีของเด็กๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องครบสามสีก็ได้นะครับ แต่สองสีก็ดีนะครับ ยังไงแล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณตาดูบ้างนะครับ ขอบคุณครับ